ข่าวสัญญานางเอกตัวท็อปกับช่องดังลงตัวแล้วต่อไม่ต่อเช็คเลยหลังจากปล่อยให้แฟนๆรอลุ้นกันอยู่นานว่านางเอกสาวเต้นะานักพรจะหลดปากกาต่อสัญญากับบ้านเก่าอย่างวิกสามพรามสี่หรือไม่หลังสัมภาษณ์ช่วงก่อนสาวเต้วตอบในทำนองลังเลลังเลอย่างไม่แน่ใจให้รอติดตามกัน แต่ถึงสุดท้ายจะไม่ต่อก็ยังทุ่มเทสร้างผลงานคุณภาพให้แฟนๆได้ชมเช่นเคยก่อนที่ต่อมาจะมีภาพของสาวแต้วกับคุณดิวปิ่นกมลผู้บริหารวิกสมพร้อมแคปชั่นว่าลุยงานกันต่อทําให้แฟนๆเดาวกันอย่างแฮปปี้ว่าแนวโน้มการต่อสัญญาน่าจะเป็นไปในทางทิศทางที่ดีล่าสุดค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าสาวเต้วน่าจะต่อสัญญากับทางช่องส หลังแอดมินแฟนคลับตอบในลายกลุ่มบ้านแต้วยืนยันข่าวว่าแต้วต่อสัญญาแล้วซึ่งงานบอลวันเกิดของช่องปีนี้แต้วก็จะไปร่วมง,งานหลังจากไม่ได้ไปปีที่แล้วเนื่องจากปัญหาสุขภาพและแต้วกำลังถ่ายทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่ยังไม่ทราบรายละเอียดไม่ใช่ภาพยนตร์นาคี3และละครในวันที่ฝนพรางพรายคูมาริโอจะออนแอร์ประมาณกลางปีนี้